สวัสดีค่ะ กำมาน เลยยำหนายเบ ฟอลงโกไหลจี้หนาย โหเมโต นม แก้วมังกร ลิ้นจี่ หอมหวานอร่อยชื่นใจค่ะ มามามา มาดื่มน้ำนมเพื่อสุขภาพก่อนนอนกันนะคะ แก้วมังกร ลิ้นจี่ นมสดค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลแล้วแต่ ท่านใดจะชอบหวานชอบน้อยหรือจืดก็ได้นะคะ สูตรไม่ตายตัวค่ะ อร่อยค่ะ ทานก่อนนอนนะคะ ตื่นขึ้นมาแจ่มใสค่ะ ไม่มีกอยอ กรุณาอย่าพูดเยอะนะคะ เดี๋ยวจะผิดเอานะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปของเป้านะคะ ผลไม้ผลไม้รวมค่ะ ทานก่อนนอน ตื่นขึ้นมาสวยอร่าม ผิวพรรณผ่องใส มามามา มาดื่มนมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้ ก็ขอ ขอไลค์คนละไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ